ฮะ
เมื่อวานนี้เน่งเขามาปรึกษาผมว่าลูกค้าบางคนที่ลงทุน DCA กับเรา
อ่าอ่า
นะครับ DCA Project 1 Project 2เนี่ยมันขาดทุน Project 1ก็ขาดทุนประมาณ 20% แต่ถ้ารวมเงินปันผลก็จะน้อยกว่านั้น
ครับ อืม
DCA 1ก็ขาดทุนประมาณ 10% กว่าๆรวมเงินปันผลก็จะน้อยกว่านั้นแล้วแต่ว่าจะรวมหรือไม่รวมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บ่นว่าหุ้นเซนเทลลงมาตั้ง 50% ละ
อืม
ทำไมไม่ไปซื้อหุ้น Big Cap หุ้นปันผล
อืม
ตัวอื่นๆขายอะไรขายตัวนี้ออกไปไปซื้อตัวอื่น ต้องบอกนิดนึงก่อนเอางี้ก่อน เราเริ่มต้นโครงการ Dollar Cost Average ด้วยความเชื่อเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ด้วยความเชื่อที่เหมือนกันว่าเราเน้นลงทุน เพื่อหวังผลในระยะยาว
ครับ
นะครับ2ปีแล้วเราก็คุยกันแล้วว่าดีไม่ดีปี2ปีจะไม่ดีเลยเพราะว่าเราก็มองว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราก็มองตลาดหุ้นลงมาตลอด
ครับ
เราก็เข้าใจครับว่ามันต้องลงเพียงแต่ว่าเราจะบริหารให้มันไม่ลงมากกว่าตลาดนะครับ ซึ่งตลาดเนี่ยจากวันนั้นที่เราลง DCA จนถึงวันนี้เนี่ยตลาดลงมาประมาณ 34-35% แต่ของเราลงประมาณ 20%
ก็ถือว่า outperform แล้วกันนะ
ไม่มันพูดไม่ได้ว่า outperform ได้เต็มปากเพราะว่ามันลง
อ่า
ก็เข้าใจแล้วก็บางตัวมันก็ลงเยอะแต่บางตัวก็กำไรมันก็จะเหวี่ยงความเสี่ยงกันไปเองไม่มีใครหรือแม้กระทั่งอีเวนต์ผมเองก็คงจะเลือกหุ้นได้ถูกทั้งหมดไม่ได้
อืม
แต่ก็พยายามเลือกหุ้นที่ดีที่สุดแต่คำถามว่าทำไมไม่เลือกหุ้นปันผลสูงๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างแม็กยีนสมมติผมจะเลือกแม็กยีน
อ่าอ่าอ่า
หรืออีชีที่ปันผลประมาณ 8-10% สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ผมไม่เลือกเนี่ยเป็นเพราะว่าสภาพคล่อง
อืม
DCA เนี่ยมีผู้ร่วมลงทุนกับเราเนี่ยเป็นพันคน
ครับ
นะครับ แล้วซื้อสะสมกันมาเป็นปี
อืม
ดังนั้นการที่เราจะซื้อหุ้นตัวเล็กๆปันผลดีๆไปเลยอ่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวไม่พอ
มันจะออกไม่ได้
อ๋อไม่มีบิดนะ
มันจะไม่มีสภาพคล่องซึ่งอันนั้นอันตรายกว่านะครับ หรือหุ้นตัวเล็กๆบางตัวเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่า ดูเหมือนจะดูปันผลดี เบียวช่วงหนึ่งเนี่ยทางคุณบอกว่าทางเหน่งว่าเฮ้ยพี่เอาศุภาลัยไหมเอา AP ไหม
อ่าอ่า
ซึ่งผมเฮ้ยเฮียอสังหาน่ากลัวนะ
อ่า
ยังไม่เอาเข้าไปก็ไม่เอาเข้าไปซึ่งเขาจะมองโลกในแง่ดีนะที่ไม่ใส่ AP
ดีไม่ใส่โอลิ
ศุภาลัยไปแล้วก็ไอ้เดี๋ยวช่วงหนึ่งไอ้เหน่งบอกเอา AOT ไหมพี่ดีนะ
ดีนะ
ไม่ใส่ AOT เข้าไปเห็นไหมครับคือมันก็จะมีในมุมที่ว่าเอ้ยก็ดีนะบางตัวที่เราคิดว่าดีแล้วเราก็ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับแล้วบางตัวที่เราใส่เข้าไปบางตัวก็ perform ได้ดีนะครับอย่างอีเวนต์แม้กระทั่งวันนี้
ครับ
CPALL ก็ดี
ทิสโก้ไง
BDMS ก็ดีทิสโก้กำไรอยู่แล้วแล้วก็ได้ปันผลมา2รอบด้วยนะครับ
อืม
ดังนั้นก็ขอย้ำนะครับในหลักการการลงทุนแบบ dollar cost average ผมก็ยังมั่นใจในระยะยาวอันนี้ผมยังบอกเลยถ้าตลาดหุ้นไทยกลับมาสัก 1,300 เนี่ย DCA เรากำไรกระฉูดเลยนะครับแล้วถามว่ามีโอกาสไหมในระดับ 1,200 1,300 1,300 ในอนาคตผมก็ยังเชื่อว่าเป็นไปได้นะครับซึ่งไปฟังคลิปที่เราจัดรายการ
ไปได้ไปได้ไปได้
Pi Team Story EP 2 ดูก็จะเข้าใจว่าหุ้นกลุ่มไหน
ครับ
ดังนั้นเราก็เชื่อนะครับว่าตอนที่หุ้นลงนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่เรากลัวและคนด่าช่วงนี้เนี่ยหรือคนที่ไม่ใช่ด่าขอโทษทีครับที่รู้สึกว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมคือเขายังมั่นใจโครงการเรานะแต่เขาอาจจะแนะนำตรงนี้ แสดงให้เห็นถึงความกังวลละ ช่วงที่กังวลเนี่ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่จะเริ่มลงทุนนะครับในการที่จะต้องซื้อเบ็ดและ DCA มันจะได้ประโยชน์มากในการที่เราต้องไม่ขาดวินัยในการลงทุนในช่วงขาลงโดยเด็ดขาด
อืม
น่าจะต้องดีใจด้วยซ้ำเพราะ CENTEL เนี่ยเคยลง 50% มาหลายรอบแล้วนะครับไม่เชื่อดูราคาหุ้น
แล้วก็กลับมา ดูเปิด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 
ผมเปิดราคา CENTEL ตอนนี้อาจจะมีคนบ่นเรื่องของ CENTEL ให้ดูกันหน่อยว่าราคา CENTEL เนี่ยเอาดูเป็นกราฟมันเลยก็ได้ นะครับ
มันเลยเหรอครับ
กราฟมันเลยจะเห็นชัดก็ให้ดูระยะยาว นะครับเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นตัวนี้แรงมาก นะครับ
แรงเนาะ นี่รอบนี้ก็แรงนะ
ก็รันโควิดแต่ก่อนหน้านี้ก็แรง
อืม นี่อันนี้
นะครับก่อนหน้านี้ก็แรง
นี่ก็แรงนะอันนี้ก็ขึ้นแรงอยู่นะขึ้นก็ขึ้นแรง
คือการขึ้นลงของหุ้นตัวนี้นะครับ มีแม้กระทั่งอีเวนต์มินเองก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
อ่ามิน
นะครับ คือ ด้วยความที่เป็นหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวอ่ะมันจะมีปัจจัยที่เข้ามา กระทบ กับราคาหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับเช่นภัยธรรมชาติ ภาวะเศรษฐกิจ สงคราม นะครับปัญหาการเมืองในประเทศเยอะแยะไปหมดครับมันก็ทำให้โอกาสในการที่จะซื้อของถูกเนี่ยมันมีเยอะแต่ ผมก็ยังเชื่อมั่นในธุรกิจ ท่องเที่ยวของประเทศไทยถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะสูญเสียโมเมนตัมไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาหาโมเมนตัมกลับคืนมาได้สำหรับการท่องเที่ยวไทยในระยะยาวนะครับ ดังนั้นก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับ marketing ด้วยนะครับที่ฟังรายการนี้รวมถึงลูกค้าที่ทำ DCA กับเราเนี่ย ทำไปเรื่อยๆมีวินัยไปกับมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินปันผลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุณเชื่อคือปีนี้ผมมั่นใจได้เลยนะครับเงินปันผลที่ท่านได้
ครับ
สูงที่สุดและสูงกว่าปีที่แล้วแน่นอนและก็เชื่อได้เถอะปีหน้าเงินปันผลมันก็จะสูงกว่าปีนี้แล้วลงทุนไปเรื่อยๆเงินปันผลมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีจากการลงทุนแบบ DCA และระยะยาวถ้าสมมุติว่ายังไม่ขึ้นมาคุณก็จะได้เงินปันผลเยอะมากและถ้าหุ้นมันกลับขึ้นมาคุณก็จะได้ capital gain แน่ๆเพราะฉะนั้นการที่เราดัชนีลงมาต่อให้มันจะลงไปที่1,000 จุดผมก็ยังมั่นใจในโครงการของผม และยิ่งถ้า1,000 จุดก็ต้องซื้ออีกนะครับถ้าไม่ซื้อตรงนั้นแล้ว ถอดใจตรงช่วงที่1,000 จุดหรือ800 จุดถอดใจโอ้โห
อดของดีเลยนะ โอ้โห
มันก็จะกลายเป็นเข้าลูปเดิมลูปนรกของนักลงทุนรายย่อยคืออะไรลงมาไม่กล้าขึ้นไป
ลง กล้า
กล้า
ขึ้นไปกล้า
นะครับอ่ะก็อธิบายตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันเกิด การสูญเสียความมั่นใจ ในโครงการ Dollar Cost Average แต่ผมเองทำมามากกว่า2ปีครับผมเองทำมาเป็น10 ปี เพราะฉะนั้นผมรู้ว่าตัวเลขหรือว่าผลการดำเนินงานหรือ performance เป็นยังไง
อืม
แต่สิ่งที่เราได้ในระหว่างทางตรงนี้เนี่ยเราอย่าไปเลือกหุ้นที่มันแบบมีความผันผวนสูงแบบไม่ใช่ความผันผวนสูงที่จะไม่มีโอกาสที่จะไม่จ่ายปันผลได้ในอนาคตถึงแม้ว่าตอนนี้ปันผลสูงนะครับแล้วเป็นหุ้นที่สภาพคล่องต่ำๆเราก็เลือกยากนะครับเพราะว่าเราก็ต้องมององค์รวมของโครงการด้วยนะครับเข้าใจโครงการ DCA ไปด้วยกันก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าตลาดหุ้นวันใดวันหนึ่งเนี่ยโลกมันคือตอนนี้โลกมันแย่ตลาดหุ้นยังขาลงแน่ๆท่านจะต้องรูทเฟสไปอีกเยอะดีไม่ดีครึ่งหนึ่งของคนลงทุน DCA อาจจะยกเลิกไปก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของการลงทุนใน DCA อยู่แล้ว แต่ผมก็ยังบอกว่าเฮ้ยถ้าท่านทนได้แล้วมันไม่ได้แบบเสียหายเพราะว่าเงินที่เราลงทุนก็ไม่ได้เยอะในแต่ละเดือนถ้าท่านทนได้ สู้กันต่อไป
สู้กันไป
สู้กันต่อไปครับแล้วเดี๋ยวเราจะพบ
ไป
จุดประสงค์เดียวกัน
นี่ถ้าใครยังไม่เข้าโครงการนี่อยากเชิญเข้าโครงการเลยนะ
ในอนาคต จริงๆแล้วสมมุติถ้ายังไม่เข้าโครงการเลยแล้วถามว่าถาม
เพราะว่าต้นทุนมันดีนะ
marketing ได้เลยนะครับ
อืม
ท่านที่ยังไม่เข้าโครงการถาม marketing ได้เลยว่า ขอ paper DCA ได้เลย แล้วไม่ต้องทำตามของเก่านะครับ paper DCA อย่างเช่นเดือนนี้เดือนมิถุนายนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราวันที่30มิถุนายนเราจะอ
แล้วสมมติถ้าคนอยากเริ่มใหม่ทำไง
อกมาปุ๊บก็ซื้อตรงนั้นเลยซื้
เริ่มใหม่ก็คือซื้อตาม paper ใหม่
อตาม paper เดือนมิถุนายนไปเลยว่าให้ซื้อ
อ่า
10,000เนี่ยซื้อหุ้นอะไรบ้างซื้อตามนั้นไปเลยครับเพราะว่า
อ่า แต่แค่ต้นทุนก็อาจจะไม่เท่าพอร์ต
ต้นทุนอาจารย์ไปดูตามพอร์ตไม่ได้แต่ไม่ดีแต่ต้นทุนคุณได้ต่ำกว่าพอร์ตแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่ม DCA ที่ดีด้วยซ้ำถ้าท่านอยากจะเปิดพอร์ต DCA ตอนนี้นะครับ ก็ติดต่อ Marketing ได้เลย
อืม
แล้วก็ขอ paper DCA เอาโครงการหนึ่งเลยก็ได้นะครับเอา DCA โครงการหนึ่งแล้วท่านก็จะได้ต้นทุนที่ถูก เมื่อเทียบกับคนที่ลงทุนมาตั้งแต่2ปีที่แล้วแต่คนที่ลงทุนมาตั้งแต่2ปีที่แล้วท่านก็ได้เงินปันผล นะครับ
เซนเทลนี่มันปันผลเริ่มสูงอย่างเนี้ย
อ๋อยังครับยัง
ยังเหรอพี่
แต่เขาเริ่มปันผลแล้วไงจากที่ช่วงโควิดเขาไม่ได้ปันผล
อ๋อ อ๋อโควิดไม่ปันผล
เขาเริ่มมีการก็คือปันผลกลับมาละ
ปีที่แล้ว XD ไปเท่าไหร่เนี่ยปีที่แล้ว
นี่60ตังค์แล้วก็มาเป็นแล้วก็ขึ้นไปก็0
0.42
จุดนู่นข้างบนดิ
ไม่จะดูปีที่แล้วไง
นี่ 0.4
อ๋อปีละ 0.4 นี่ไงเพราะมันจ่ายงบอันนี้
แล้วปี67 0.6ไง
อุ้ยเยอะขึ้นนะ
ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกตัว
เออดูดิ42มา60น่ะ
ไม่เงินปันผลที่อยู่ในพอร์ต DCA ของเราเยอะขึ้นทุกปีครับ
อ่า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 
เยอะขึ้นทุกปี CPO นี่ก็เงินปันผล new high ครับ
ครับ
ทิสโก้ก็เงินปันผลเยอะขึ้นครับ
นี่เมื่อกี้เซนเทลเท่าไหร่นะ 0.6 ใช่ไหมครับไหนลองคำนวณเล่นๆสิได้อยู่
เฮ้ย ไม่คืนมันนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ
หรอ 0.6 หารกับเท่าไหร่เนี่ย 22.5 เอ้ยก็ 3%พี่
ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะเพราะว่าหลายท่านที่ทักมาก็บอกทำไมไม่หา
ไม่เยอะไม่เยอะ
7-8% แต่ว่ายัง 7% มันก็มีแม็กยีนอีชิอะไรพวกนี้ครับซึ่ง
อืม
หรือซาบีน่าก็ได้นะหรือ
แต่พี่กลัวเรื่องสภาพคล่องนะ
TF Pharma อย่างเงี้ยมันไม่หรือโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยแต่มันไม่มีสภาพคล่องอะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็มันพอไม่มีสภาพคล่องปุ๊บมันหนึ่งคือเข้าก็เข้าไม่ได้
ออกไม่ได้อีก
แล้วถ้าออกนี่ออกไม่ได้นี่ซวยเลย
อืม
ยิ่งหนักกว่าอีกนะครับหรือบางท่านบอกอยากปิดโครงการแล้วขายทิ้งออกกลับขายไม่ได้แล้ว
ลำบากอีก
ด่าผมอีกเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าโครงการมันทำไมถึงได้เลือกหุ้นใหญ่ เป็นหลักเอาไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่งมันสภาพคล่องเข้าออกได้ดีกว่า